สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องร้อนๆของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ กับผู้จัดการทีมของเขาครับ มิเกล อาร์เตต้าที่มีข่าวออกมาว่าอาร์เซนอลนั้นจะยังไม่ต่อสัญญากับมิเกล อาร์เตต้าออกไป แม้ว่าตอนแรกเนี่ยกำลังมีการพูดคุยกันแล้วในระดับหนึ่งว่ากำลังจะต่อสัญญา แต่ไม่รู้เป็นเพราะว่าผลงาน 2 นัดหลังสุดหรือเปล่านะครับที่นำก่อนแล้วก็สะดุดเสมอ ก็มีการชะลอการเจรจาออกไป ในช่วงนี้มันอาจจะไม่รู้ว่าบอร์ดบริหารต้องการให้ทางด้านของอาร์เตต้าโฟกัสกับผลงานหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับว่ามีหลายทีมต้องการนำตัวของอาร์เตต้าเนี่ยไปเป็นผู้จัดการทีมไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด หรือเปแอสเชครับปารีสแซงต์แชร์แมง อันตรายนะครับ อาร์เตต้าเนี่ยเข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลช่วงปลายปี 2019 ครับหลังจากที่บ่มเพาะฝีมือตัวเองจากการเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับวันนี้จากผู้ช่วยเป็นผู้แย่งชิงกันแล้ว และสุดท้ายตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับ ทุกอย่างกำลังแหมเหมือนจะเข้าทางของปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วแต่มี 2 นัดนี่แหละที่สะดุด สัญญาของอาร์เตต้าเนี่ยเพิ่งต่อกันไปเมื่อปีที่แล้วครับอายุอยู่ที่ปี 2024-25 โอเคมันยังไม่หมดเร็วๆนี้มันยังเหลืออีก 2 ปี แต่การที่ไม่ต่อสัญญาตอนนี้ไม่รู้ว่าเหตุผลนั้นเป็นเพราะอยากให้โฟกัสหรือว่าอะไรกันแน่นะครับก็สัญญายังเหลืออยู่อย่างนี้ ก็ยังอุ่นใจได้อยู่แล้วก็มีเรอัลมาดริดกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยากได้ตัวอาร์เตต้าไปคุมทีมแต่ถามว่า แฟนบอลคิดว่าเขาจะไปไหมผมเชื่อว่าครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่เห็นอาร์เตต้ามาตั้งแต่สมัยเป็น ผู้เล่นของเอเวอร์ตันจนย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลและสิ่งที่เขาให้กับอาร์เซนอลคือความทุ่มเทคือหัวใจตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะพอเป็นกุนซือเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมันลงตัวด้วยครับการทำงานสอดประสานกับเอดูผู้อำนวยการกีฬา ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกำลังเข้าที่เข้าทางมาดูการแข่งขันเส้นทางหลังจากนี้ของอาร์เซนอลกันหน่อยดีกว่า เหลืออีกไม่กี่นัดแล้วครับนัดหน้าเนี่ยอาจจะดูเหมือนงานง่ายครับเพราะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยใครก็ว่าเจอทีมนี้ยังไงก็ต้องเก็บได้แต่อาร์เซนอลยามนี้หัวจิตหัวใจยังเหมือนเดิมหรือเปล่าจากความที่หลุดเสมอมาแบบทั้งๆที่นำก่อน2ครั้ง2คราและนัดสำคัญคือหลังจากที่เจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแหละครับทีมบ๊วยจะติดคอเหมือนหลายๆทีมที่ไปเจอเซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่าจากนั้นครับแมตช์สำคัญที่สุดในชีวิตในฤดูกาลนี้แล้วกันอาจจะไม่ถึงในชีวิตก็ในชีวิตก็ว่าได้เพราะนี่อาจจะเป็นครั้งที่แฟนบอลอาร์เซนอลรอคอยมาอย่างยาวนานเกือบ20 ปีแล้วครับ19 ปีเต็มถ้าได้มันต้องสมบูรณ์แน่นอนมันต้องมีความ ยิ่งใหญ่แน่นอนครับการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หัวหน้าคนเก่าของเขาเจ้านายเก่าอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้งเพื่อนนะครับแล้วก็ได้ไปดวลกับเป๊ปที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแมตช์ที่สำคัญอย่างแน่นอนจากนั้นครับกลับมาในถิ่นของตัวเองครับพบกับเชลซีทีมที่กำลังลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ดาร์บี้แมตช์ไม่เคยง่ายหลังจากนั้นออกไปเยือนนิวคาสเซิลครับทีมที่สถิติดีที่สุดในเซนต์เจมส์ปาร์คทีมหนึ่งเก่งเกมรุกทีมหนึ่งเก่งเกมรับแต่นิวคาสเซิลยามนี้เกมรุกก็ใช้ไลดีขึ้นเรื่อยๆไม่ง่ายครับจากนั้นกลับบ้านมาต้อนรับไบรตัน ไบรตันนี่เจ้านางนวลนี่ไม่ได้นิ่มนวลเหมือนชื่อเลยนะฮะ อันตรายมากครับการคุมทีมของเดแซบี้ เกมรุกการ pressing เร็วจังหวะ counter attack คาโอรุมิโตมะนี่น่ากลัวมากแม้กระทั่งเวลเบกนะอาจจะกลับมายิงทีมเก่าหรือเปล่าก็ต้องรอดู จากนั้นออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับถึงตอนนั้นไม่รู้ว่าอันดับของฟอเรสต์จะเป็นยังไงเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ไม่รู้ว่าจะกว่าจะถึงวันนั้นน่ะอยู่ในตำแหน่งที่ยังลุ้นการตกชั้นกันอยู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้มันแข่งกันมากมายสำหรับทีมลุ้นตกชั้นไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับการออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์หลายคนก็บอกว่า อย่างนัดล่าสุดแมนยูก็บุกไป ชนะทางด้านฟอเรสต์ได้เหมือนกันมันก็มีวันที่ฟอเรสต์เล่นดีและเหนียวหนึบอยู่แล้วครับเกลเลอร์นาวาและสุดท้ายครับอาร์เซนอลจะพบกับวูฟในบ้านตัวเองวันนั้นผมเชื่อว่าวูฟจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว ไม่ได้ลุ้นตกชั้นไม่ได้ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรป เล่นแบบไร้แรงกดดัน ผมว่าทีมแบบนี้น่ากลัวทีมที่ไม่มีแรงกดดันใดๆในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยมันต้องกดดันไปถึงนัดสุดท้ายแน่นอนในฤดูกาลนี้ต่อการลุ้นแชมป์ของเขา ก็รอดูครับเป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะเพราะรอคอยมาอย่างยาวนานไม่ใช่ว่าพูดแบบนี้เฮ้ยโอ้โหไม่เอาใจช่วยแมนซีเหรอ ก็ยอมรับตามตรงว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนี่เป็นแฟนบอลต่อให้ไม่ใช่แฟนบอลอาร์เซนอลครับก็อยากเห็น ทีมมาโค่นล้มแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะเข้าใจกันได้ในเรื่องราวของทีมฟุตบอลมันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็อาจจะคนไทยนี่ก็ถนัดในการเชียร์ทีมรองและรอบนี้ผมถือว่าปืนใหญ่ออกสตาร์ตตอนต้นฤดูกาลเนี่ยมาในฐานะม้ารองแน่นอนแต่วันนี้กำลังยืนอยู่ที่จ่าฝูงแต่แหมมันงอนแง่นเหลือเกินครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี้คือจอมแกร่งในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แข็งแรงยืนยาวเรียกว่าความกดดันเนี่ยผ่านมาทุกรูปแบบแล้วประสบการณ์เนี่ยสำคัญมากๆครับซึ่งอาร์เซนอล แทบไม่มีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและนี่คือเรื่องราวครับของมิเกล อาร์เตต้ากับสัญญาที่ยังไม่ได้ต่อเรื่องราวของทีมปืนใหญ่ที่ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะไปถึงเส้นชัย หรือเปล่าและจะถึงแบบไหนเป็นที่หนึ่งหรือเป็นได้แค่รองแชมป์ แล้วพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ